ใกล้จะเปิดเทอมแบบนี้ dtac App Review มาแนะนำ application ที่จะช่วยสร้างความสะดวกในการเรียน การทำงาน ในการจดจำข้อมูลต่างๆ application นี้ชื่อว่า Evernote ค่ะ Evernote เป็น application ที่จะช่วยให้เราสามารถบันทึกข้อความ รูปภาพ ไฟล์เสียง หรือวิดีโอคลิป โดยจำลองมาจากสมุดตัดแปะที่เราสามารถเอาอะไรใส่ลงไปก็ได้ และยังสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ เข้ามาสร้างบัญชีใหม่เพื่อเริ่มใช้งาน กรอกข้อมูลเพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างบัญชีได้แล้วค่ะ หรือจะเริ่มใช้งานผ่านอีเมลจากโทรศัพท์ของคุณ เลือกเริ่มใช้งาน Evernote ก็ใช้งานได้เลยค่ะ เข้ามาก็จะมีไอคอนให้เลือก จะเขียนบันทึก ถ่ายภาพ อัดเสียง หรือแนบไฟล์ก็ได้ค่ะ จะอัดเสียงระหว่างประชุมหรือตอนเรียนก็ทำได้ง่ายๆ ถ่ายภาพ short note เก็บไว้เตือนความจำ แนบไฟล์งานได้หลากหลาย เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้วเลือกเครื่องหมายถูก application ก็จะบันทึกและอัปโหลดลงส่วนกลาง เพื่อที่จะให้คุณสามารถดูบันทึกหรือดึงไฟล์งานต่างๆ ได้จากทุกที่ ทั้งคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน Android หรือจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่เลือก ก็เลือกแชร์ได้หลายช่องทาง มีนัดที่ไหนสรุปการประชุมเป็นยังไง วันนี้เรียนเรื่องอะไรไปบ้าง มี Evernote ช่วยบันทึกแบบนี้ไม่มีพลาดแล้วล่ะค่ะ